แล้วถามครูว่า ถ้ากราบสามีแล้วได้เงินล้านกราบไหม ครูตอบแบบไม่คิดอะค่ะครูตอบแบบไม่คิดเลยนะกราบ คือไม่คิดเลยนั่นหมายความว่าอะไรคะสมองเราอะค่ะมันให้ ที่เราอะไม่กล้ากราบเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะมันคืออีโก้ที่มันฝังอยู่ในตัวเราแต่ถ้าพอพูดเรื่องเงินขึ้นมา ถ้าให้ล้านหนึ่งอะถ้าให้กราบสามีแล้วได้เงินล้านกราบไหมกราบค่ะไม่คิดด้วยนะ สมองไม่ได้ใช้การเลยนะตอนนั้นอะ พูดออกมาแบบไม่ต้องใช้สมองเลย ครูเก็ตตั้งแต่คำแค่นั้นน่ะคุณเชื่อไหม เรียนมาตั้งหลายปีเสียเงินตั้งหลายแสนน่ะ มาเก็ตคำแค่ว่าถ้าให้กราบสามีแล้วได้เงินหนึ่งล้านกราบไหมอะทั้งๆที่ตอนนั้นไม่ได้ขาดแคลนนะคะตอนนั้นเงินไม่ต้องพูดถึงนะคะคือตอนนั้นเงินเยอะมากแต่มันไปไม่สุดมันเหมือนไปติดมันเหมือนไปตันมันเหมือน อะไรลังเราไว้สักอย่างหนึ่ง พอหลังจากวันนั้นนะคะมันเหมือนเราได้ทบทวนนะคะว่าเฮ้ยทำไมเราเห็นเงินสำคัญจริงๆเงินสำคัญที่สุดก็จริงนะคะเงินน่ะใครก็อยากได้ครูบอกแบบนี้เงินสำคัญมาก แต่ลองนึกภาพง่ายๆสมมุติครูยกตัวอย่าง เราบอกว่าเงินสำคัญที่สุดในชีวิตเลยเงินคือทุกสิ่งเงินคือพระเจ้า แต่ถ้าเรามีเงินแต่เราไม่เหลือใครค่ะเอาไหมครูไม่เอา มันตอบโจทย์ปัญหาของครูได้แบบราบคาบเลยคุณเชื่อไหม มันถามครูว่า มันถามครูจริงๆนะคะอีตัวไหนก็ไม่รู้นะคะอีตัวไหนไม่รู้มันมาถามครูว่า ได้ถ้าแกบอกว่าเงินคือทุกอย่างในชีวิตของแกแม้ให้แกกราบแกไม่กราบแต่บอกว่ากราบแล้วแกได้เงินแกกราบทันทีโดยสมองแกก็ไม่ได้คิดแกหลุดออกมาอย่างรวดเร็วนั่นหมายความว่าเงินน่ะคือพระเจ้าสำหรับแกอยู่แล้ว แต่ลองถามข้างในออกไปอีกรอบนึงว่าแต่ถ้าแกมีเงินอย่างที่แกปรารถนาแกมีเงินเงินหลั่งไหลมากองแกเต็มเลย หนึ่ง แต่แกไม่รู้ว่าแกจะซื้ออะไรในโลกใบนี้ไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีของกินไม่มีสินค้าไม่มีพ่อแม่ไม่มีลูกไม่มีสามี มีแต่เงินที่แกต้องการอะ แกเอาไหม มันทำให้โอ้โหคุณเชื่อไหมว่าครูถึงได้รู้ว่ามันเก็ตแค่นั้นจริงๆถ้าเรามีเงินนะคะ แล้วเราถึงจะแบบเออถึงได้รู้ว่าเงินเนี่ยมันมีมูลค่ามันมีราคาเพราะอะไรเราอยากได้เพราะอะไรเราอยากได้เงินเพราะอะไร เพราะเราต้องการบ้านเพราะเราต้องการรถเพราะเราต้องการสินค้าดีๆมาตอบสนองกิเลสเราเพราะเราต้องการความสุขในครอบครัวเพราะเราต้องการสามีที่อยู่กับเราพาเราไปกินไปเที่ยวเราต้องการลูกที่อยู่กับเราอย่างมีความสุข แต่เรากลับไม่สำนึกรู้คุณสิ่งอื่นๆเลยแต่ทุกอย่างใน ในความคิดเราในกะโหลกเราในทุกอย่างในอนูของเราอะค่ะมันคือเงิน มันฉันทำทุกอย่างได้เพื่อเงินฉัน ฉันสามารถนอนวันละสองชั่วโมงฉันสามารถทำร้ายร่างกายฉันผ่าแล้วช่างมันทำร้ายใหม่อีกได้เพื่อเงิน ครูถามว่าถ้าวันนั้นนะคะ เรามีเงินจริงอย่างที่เราพูดอะค่ะ แต่เราไม่เคยสำนึกรู้คุณสิ่งรอบข้างเลย เราไม่เคยสำนึกรู้คุณอะไรเลยแล้วสิ่งนั้นหายไป วันนั้นครูจำได้ว่า สวัสดีจ้าเลยค่ะโบนะคะวันนั้นครูจำได้ว่า ในคลาสที่ครูเข้าเรียนนะคะ เขาให้เราหลับตา ครูอยากให้พวกคุณนะคะ ฟังครู แล้วหลังจากจบไลฟ์ ลองทำแบบนี้ดูเป็นการเวิร์กช็อปที่สุดยอดมาก เขาให้พวกเราทุกคนหลับตา แล้วให้เราอะค่ะ มองหา ในพื้นที่ที่มันมืดสนิท มองหาพ่อแม่ แต่ไม่เจอ มองหาสามี แต่ไม่เจอ มองหาภรรยา แต่ไม่เจอ มองหาลูก แต่ไม่เจอ มองหาบ้านตัวเอง แต่ไม่เจอ มองหารถมองหาเพื่อนมองหากัลยาณมิตร มองหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ไม่เจอ คุณหลับตาแล้วคุณมองหาอะไรไม่เจอเลย มันคือความมืดและความว่างเปล่า คุณเชื่อไหม โลกแห่งนั้นเป็นโลกที่